ตอนนี้นะคะ เนเธอร์แลนด์ก็ 18:37 เวลาของเนเธอร์แลนด์ก็คือ หน้านี้นะคะ เป็นหน้าหนาวนะคะ หน้า เรียกว่าหน้าฝนปนหน้าหนาวเนาะ นะคะ หน้าฝนปนหน้าหนาวนะคะ ก็ชวนกันมาเดินนะคะ แต่แกเดินไม่ไหวแกกลับไปละ ค่ะสามีก็เดินไม่ไหวหรอกกลับไปแล้วนะคะ ฉันก็เดินคนเดียวเหมือนเดิมนะคะ 6:38แล้ว 18:38นะคะประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะ นะคะ ก็ เราก็ ต้องออกกำลังกายเนาะ เดินคนเดียวก็ช่างเหอะก็ต้องออกนั่นแหละ เราจะไปหวัง ให้ใครมา เป็นเพื่อนเราก็ไม่ได้หรอกเนาะต้อง ออกกำลังกายด้วยตัวเองนะจ๊ะก็เดินให้มันไวนิดนึงเนาะ มันก็จะมืดแล้วนะคะพี่น้อง ร้องเพลงอะไรดี ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักเราก่อนนั้นเคยรัน จวน ก่อนเราอยู่เคียงกัน เคยสุขเคยสันชิดเชยชวน ห่างกันสุด ครำควรหนาวลมกับหวนใจปกวันปัน ยาม ห่างควร พาใจปวนปัน หนาวหนาวหนาวเราก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสัน ที่เชยชวน ห่างกันสุดคำควร หนาวลม รักไกลกัน ร้องลมพัน ฉันยังคงจำ รักรักรักใครฝากรักจำนั้น แต่คนกลับลืมคำไม่จดไม่จำ ช้ำใจพลัน ลืมคืนวัน เวียนเปลี่ยนพันให้มันคอย นอนยังละเมอ ให้เฝ้า ลงคอย ทุกคนก็มีชีวิตเป็นของตนเองเนาะ แต่ Sukkaay ก็ไม่ว่าไม่อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ Sukkaay ขอทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะ หลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะคะ นะคะ เป็นแสนแสนล้านล้าน เป็นญาติกันเลยนะจ๊ะ ก็ก่อนอื่นนะ กายก็รวยแล้วแหละ รวยความดีนะคะ รวยความสุข รวยความมีน้ำใจ รวยการมีแต่ให้ การไม่ได้อยากได้ของใคร การไม่ได้อยาก เรียกอะไร ไม่อยากได้อะไรมากมาย เพราะว่า มันได้มาแล้วก็ดูแลไม่ไหว นะคะ เพราะอายุเรา <laughs> เพิ่ง18นะจ๊ะ มันไม่ใช่เพิ่งเริ่มต้นนะ มันเริ่มนับถอยหลังไปทุกทีทุกทีนะจ๊ะพี่น้อง เพราะนั้นน่ะ ก็อย่าไปคิดอะไรมันเลย เนาะเอาที่ เราสบายใจสบายใจสบายใจไป นะคะ อย่าเอาที่มันทุกข์นะคะ เอาที่มันสบายใจ มากๆนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีความทุกข์เราก็จะมีแต่สุขถูกไหม แต่ถ้าสุข สุกๆดิบๆก็ไม่เป็นไรหรอก อร่อยดี นะคะ ท้องอืดบ้างนะคะ สุกๆดิบๆนะคะ แล้วก็ นะคะมาดูบรรยากาศตอน 6:40กันนะจ๊ะ คนที่นี่เขาก็ชอบมีการกีฬา ตกปลา นะคะ ตกปลา นะ เป็นเกมกีฬาที่มันสนุกมั้งเนาะเขาชอบนะ คนเขาชอบนะคะ นะคะดูท้องฟ้ายามนี้นะ นะคะ ร้องเพลงอะไรกันอีกแล้วเพลงหนึ่งเด็กว่ะ มองท้องทุ่ง แถวผิวพนา ไกลคำทำสนธยา หนุ่มบ้านนา ก็เลิกจากมา คุณพ่อเดินหน้า ต่อมา ก็เป็นแม่ ทาง ท้ายสุดนั้น คือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้นนะรักปานจะเกิน สอง เราเดินเคียงคู่สุขสันต์ ผ่านทางนี้ กวัน เธอกับฉัน รักกัน ชื่น เป็นบางโอกาส เรานัดพบกัน กลางคืน ว่ารักจะไม่เป็นอื่น จะยังจะยืนไม่จากไม่จะอ่อน แต่พอไม่นาน ชลประทาน แต่ผ่านบ้านเรา ทุ่งนาก็เงียบเหงา หุ่นของเขา ชาวพระนคร ก็จากนาโน แล้วมองที่หน้า ของหล่อน มันเหมือนเป็นลาง สังหรณ์ ว่าจะอ่อนจากฉันไป แล้ว ต่อมาไม่นานเท่าไร ชลประทานย้ายไป เธอก็หาย ไปคนแถวนั้น จะรอจนกว่า เธอนั้นจะมาเยี่ยมบ้าน ฉันคอยก็น่าสงสาร ไม่เห็นเธอนั้น ผ่านมา อีกเลย นะคะ ก็ขอทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา ร่ำรวยนะคะเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้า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 น วิญญาณกันเลยนะจ๊ะ ก็ เหนื่อยเหนื่อยไงไม่รู้เนี่ย ขอ สงสาร เจ็บลงเลย นั้นเขา จะไม่ตามใจ เธอ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะสาธุ